สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่คนที่ได้งานวันนี้นะคะวันนี้ได้งานอะไรไปคะ
ดูแลผู้สูงอายุค่ะ
คะอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ราชเทวีค่ะ
คะเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
16,000ค่ะ
มีวันหยุดมีโอทีไหมคะ
มีวันหยุด2 วัน ถ้าไม่หยุดก็วันละ600
โอ้ค่ะมีอะไรอยากเชิญชวนคนที่อยากมาสมัครงานไหมคะ
ก็ จากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ที่ใครที่ยังว่างงานอยู่ให้มาสมัครที่จรัญ82/1นะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งมาเมื่อวานนี้ก็ได้งานเลยค่ะ
ได้งานเร็วนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าหากใครสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาสมัครที่บริษัทได้เลยค่ะขอให้โชคดีนะคะ
จะลงบ้านหัวใจ และสักเต็ม เราเชื่อในความอบอุ่น แม่บ้านดีๆคุณมั่นใจ เราชีวิตสบายขึ้นแค่มีเราใกล้ คุณมาเมื่อไหร่รู้ครัวใหญ่ใส่ใจ